กฎของการมีค่าในตัวเองจำไว้ครับสิ่งที่ผิดพลาดมากที่สุดคือคนส่วนใหญ่พยายามเรียกร้องเพื่อให้แฟนทำอะไรบางอย่างนะครับเพื่อให้ตนเองรู้สึกว่ามีค่าแต่ในความเป็นจริงคือเราต้องสร้างคุณค่าในตัวของเราเองจนอีกฝ่ายเห็นค่าและจะปฏิบัติกับเราแบบทนุถนอมการไม่ทำสามข้อนี้คุณจะมีคุณค่ามากขึ้นสิบเท่าเมื่อเทียบกับคู่อื่นหรือเทียบกับมือช่สาคือคุณดูสวยขึ้นมาเลย นะครับคุณดูมีออร่าจังตรงนี้ดูเนี่ยดูมีน้ำมีนวลจังดูมีพลังบวกจังดูหน้าอยู่ใกล้จังเพียงแค่ไม่ทำสามข้อนี้คุณจะมีค่าขึ้นมาทันทีหนึ่งครับคืออย่าไปล่วงล้ำข้อมูลส่วนตัวของเขาเช่นขอแช็คพาสเวิร์ดโซเชียลมีเดียเป็นเพื่อนกับใครแอดกับใครคนนี้เป็นใครคนนั้นเป็นใครจำไว้ครับในความสัมพันธ์ถ้าเราพยายามที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเขา มันคือการประกาศแล้วว่าคุณเป็นรองเขาครับความสัมพันธ์ที่ดีคือคุณต้องทําให้อีกฝ่ายอยากรู้ข้อมูลส่วนตัวของคุณพอคุณไปเล่นเกมแบบนี้มันเลยทําให้คนรู้เลยว่าอ๋อไอ้น,นี้มันแคร์ม,มากกว่าจําได้ไหมครับใครแคร์ม,มากกว่าคนนั้นก็แพ้สองครับคือการไปห้ามเขาในการที่จะคบใครบางคนเพื่อนคนนี้ไม่ต้องไปคบนะนะครับคนนี้ชอบพาคุณทะเลทไหยกลับบ้านค่ำๆดึกๆเดินๆเมื่อๆต่ตางต่างพวกนี้อยา่าคบ คือพยายามไปห้ามครับไอคนคนเนี้ยในโซเชียลมีเดียคนนี้ฉันไม่สบายใจคุณต้องลบนะอันนี้เป็นแฟนเก่าคุณหรือเปล่าแต่ถามพวกเนี้ยลบออกไปเดี๋ยวนี้ทําไมคุณไม่ทําให้สถานการณ์นี้กลายเป็นเขาที่ต้องมาจ้าจี้จ้าใจเราแต่ทําไมคุณต้องกลายเป็นคนที่ไปจ้าจี้จ้าใจคนอื่นเนี่ยคุณทําแบบนี้มันคือการลดราคาค่าตัวของคุณลงมาโดยที่คุณไม่รู้สามครับ,ค,รบคือการแสดงความไม่พึงพอใจเมื่อเขากําลังคุยกับใครสักคนนะครับคนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนของเขาก็ได้ ญาติพ่อแม่พี่นอ้องอะไรก็ตามแต่พวกนี้แต่คุณแสดงความไม่พึงพอใจครับสิ่งนี้ลดราคาค่าตัวของคุณแบบสุดๆมันจะมี48ข้ออีกถ้าคุณยิ่งทําจะยิ่งลดราคาของตัวเองและจะยิ่งดูไร้ค่าและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่99%ในเมืองไทยยังไม่รู้ครับและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่99%ในเมืองไทยยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยครับคุณจะเป็นคนไทยคนแรกที่รู้ครับว่า48ข้อเน,นี้ย เป็นเหตุผลให้แฟนขอเลิกขอหย่าและเป็นเหตุผลให้คนเริ่มหมดรักทั้งทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ถ้าคุณทำ48ข้อน,นี้มันทำให้คนรู้สึกเบือ่อแล้วคุณจะลดราคาค่าตัวของตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยครับและครูคอมรู้สึกว่า48ข้อน,นี้ยังไม่ถูกสอนในเมืองไทยในตอนนี้ใครอยากได้48ข้อน,นี้นั่นหมายความว่าคนที่ทำจะได้เป็นคนแรกครับนะพิมพ์คำว่ามีค่าครับตามด้วยหมายเลขหนึ่ง บอดจะส่งข้อมูลให้คุณทั้งหมดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่น้อยค่ะและสิ่งนี้จะทําให้คุณกลายเป็นคนที่เลอค่ามากขึ้นคุณจะกลายเป็นคนที่มีค่ามากขึ้นและสิ่งนี้จะทําให้คุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามใคร